ทุกคนสามารถเข้าสู่ธุรกิจได้ อันนี้เป็นว่าจริงไหมนะ ใครก็สามารถเข้าสู่ธุรกิจได้ณปัจจุบันนี้ ถูกปะไม่ได้มีข้อจำกัดของเรื่องเงินนะ อ่าชงไฟเบอร์พี่หน่อยสิ
ไปล็อกไปล็อกเบิ่งส่วนเบิ่งเสียดไปไป
นะนะนะอันนี้ทุกทุกท่านถูกคิดว่าถูกปะปัจจุบันนี้ใครก็สามารถเข้าสู่นะธุรกิจได้
มันยามนอนเว้น ไปไหม
ถูกไหมครับ แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะ success ทุกคนจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าการทำธุรกิจนั้นนะมันไม่ใช่แค่เรื่องงานขายอย่างเดียว ถูกปะมันเป็นเรื่องของ mindset ด้วย วิธีคิดด้วย ลักษณะนิสัยด้วย การบริหารจัดการเงินด้วย หลายอย่างนะหลายอย่างหลายอย่าง โอเค ทีนี้นะการจะทำธุรกิจเนี่ยมันจะต้องมีโค้ชนะโอเค แต่ไม่ใช่ life coach นะนะเข้าใจไหมนะไม่ใช่ life coach นะแต่มันต้องมีโค้ชนะมีที่ปรึกษา มีคนคอยบอกคอยแนะนำว่าจะต้องทำอย่างไรนะซึ่งถ้าไม่มีโค้ชนี่ก็ยากนะไม่มีคนแนะนำนี่ก็ยากอยู่ๆจะเขาเรียกว่าอะไรจะตรัสรู้ขึ้นมาแล้วก็ประสบความสำเร็จจะเป็นไปไม่ได้นะโอเคปีนี้นะปีนี้นะจะเป็นปีที่จะพานะลงมือทำโอเคไอ้สามอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปเมื่อกี้แหละขายสร้างทีมสอนทีมขายนะหนึ่งนะผมจะลงมาช่วยขายให้โอเคลงมาช่วยขายให้ลงมาช่วยขายคือประมาณหกโมงนะผมก็จะมาช่วยขายประมาณหกโมงนะอะไรวะเนี่ยนะประมาณหกโมงนะก็จะมาช่วยขายนะแล้วก็จะมาสอนนะจะมาสอนนะมาสอนนะสอนก็จะเป็นกลุ่มนี้นะอาจจะช่วงเวลาอาจจะไม่ไม่ fix นะอาจจะไม่ fix แต่อาจจะมาแน่ๆนะวันละหนึ่งหรือวันละสองนะโอเคสอนใครนะ ใครก็ตามที่นะอยากปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จนะโอเค อยู่ในอุตสาหกรรมเนี้ยอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองอยากจะแก้ปัญหาเรื่องเงินก็จะสอนนะโอเค จะพาทำเลยแหละนะผมจะพูดตรงนะจะไม่เหมือนปีที่แล้วนะโอเคจะพูดตรงแนะนำตรงไม่อ้อมโลกและจะเป็นคนหนึ่งที่ลงไปเล่นด้วยและจะลงไปทำด้วยโอเคถ้าคุณอยากจะเขาเรียกว่าอะไรอยากจะเกาะโมเมนตัมนี้โอเคคุณอยากจะเกาะโมเมนตัมนี้คุณอยากจะเติบโตไปด้วยกันคุณก็ทำนะหรือคุณจะอยากจะนั่งดูเฉยๆก็ได้นะสิ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆในโลกความเป็นจริงนะโลกความเป็นจริงนะไม่จำเป็นจะต้องประสบความสำเร็จทุกคนก็ได้เข้าใจใช่ไหมนะและทุกคนที่เข้ามาที่นี่ไม่จำเป็นจะต้องทำ Droprich ทุกคนก็ได้เพราะว่าอะไรนะเพราะว่านะคนที่ทำคนที่สร้างส่วนคนที่ซื้อแล้วไม่ทำคือเป็นลูกค้าโอเคคุณจะเป็นคนที่สร้างก็ได้คุณจะเป็นลูกค้าก็ได้ไม่ผิดเข้าใจปะไม่ผิดเลยหลังจากนี้โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคนที่เป็น พี เอ็น เนี่ยเปรียบเสมือนลูกค้า วี ไอ พี นะส่วนจะทำต่อหรือไม่ทำต่อโอเคไม่ผิดถูกป่ะไม่ผิดเลยสักนิดโอเคอะไรอะทิวโอเคไหมจ๊ะนะไม่ผิดไม่ผิดนะ